สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ SUNOB PODCAST ในวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการใช้เงินกันนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง อย่างคือ นิสัยการใช้จ่ายเงินของนักธุรกิจกับคนธรรมดาครับ
ใช่แล้วค่ะจูมง หลายคนอาจจะสงสัยว่าเงินของคนธรรมดากับนักธุรกิจใช้ต่างกันยังไง ซึ่งจริง ๆ แล้วมันแตกต่างกันมากเลยนะคะ
ถ้าเป็นคนธรรมดาส่วนใหญ่ก็มักจะใช้เงินไปกับสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีในตอนนั้น เช่น ไปทานข้าวดีๆ หรือซื้อของที่อยากได้ แต่พอนึกถึงอนาคตก็มักจะไม่ค่อยคิดอะไรหนักๆครับ
ใช่ค่ะ แต่สำหรับนักธุรกิจการใช้จ่ายเงินจะต่างออกไป พวกเขามักจะมองว่าการใช้เงินคือการลงทุน คือทุกๆ บาทที่ใช้ไปต้องได้ผลตอบแทนในระยะยาว บางทีก็อาจจะจ่ายเงินไปกับการพัฒนาตัวเอง หรือการเสริมทักษะที่ช่วยให้ธุรกิจเติบโตขึ้น
ใช่ครับ อย่างเช่นการเรียนคอร์สพัฒนาธุรกิจ หรือแม้กระทั่งการจ้างผู้เชี่ยวชาญมาช่วยปรึกษา สิ่งเหล่านี้คือการลงทุนที่ช่วยให้พวกเขามองอนาคตได้ชัดเจนขึ้นครับ
มันอาจจะไม่เห็นผลทันที แต่มันจะค่อยๆ เติบโต และสร้างผลตอบแทนที่มากขึ้นในระยะยาวค่ะ
ดังนั้น การใช้จ่ายเงินไม่ใช่แค่เรื่องของปัจจุบัน แต่เป็นการคิดล่วงหน้า และทำให้เงินที่ใช้ไปเกิดประโยชน์สูงสุดในอนาคต
ก็หวังว่าใครที่ฟังอยู่จะได้ไอเดียใหม่ๆ ในการจัดการการเงินของตัวเองนะคะ
ขอบคุณที่ฟังกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ